ไทยตาสว่าง ตัวช่วยที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการกระทำของกัมพูชา สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องรักษ์ บุญมี ครีเอเตอร์นำเสนอในหัวข้อ ประเทศไทยบนสองทางแยก ความตึงเครียดชายแดน การผงาดของเงินบาท และระเบียบโลกที่กำลังเปลี่ยนไป เรามาเริ่มกันที่ม่านหมอกแห่งความขัดแย้งและกระแสเงินตราโลก ในภูมิทัศน์โลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับสองเรื่องเล่าสำคัญ ที่ดูเหมือนจะแยกจากกันแต่ก็อาจเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ด้านหนึ่งคือความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชาที่ปะทุขึ้นอีกครั้ง พร้อมด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และตัวช่วยที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการกระทำของกัมพูชา อีกด้านหนึ่ง มีกระแสข่าวที่น่าสนใจว่า เงินบาทไทยกำลังถูกนำไปใช้อย่างลับๆแทนเงินดอลลาร์ในการซื้อขายทองคำและน้ำมันในระดับโลก รายงานฉบับนี้จะเจาะลึกพัฒนาการทั้งสองนี้ เพื่อสำรวจความซับซ้อนของแต่ละประเด็น และพิจารณาถึงความเชื่อมโยงที่อาจมีอยู่ คำกล่าวอ้างที่ถกเถียงกันโดยอดีตผู้บัญชาการทหารไทย เกี่ยวกับความช่วยเหลือจากภายนอกที่สนับสนุนการรุกรานของกัมพูชาทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับเสถียรภาพในภูมิภาค และวาระทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ ในขณะเดียวกัน แนวคิดที่ว่าเงินบาทไทยกำลังค่อยๆ เข้ามาแทนที่อำนาจของเงินดอลลาร์สหรัฐ ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนั้น ท้าทายแนวคิดทางเศรษฐกิจแบบเดิมๆ คำถามคือ เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดดเดี่ยว หรือเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะกำหนดบทบาทของประเทศไทยบนเวทีโลก ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และพลวัตทางเศรษฐกิจมักเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ตัวอย่างเช่น การที่สหรัฐใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจ ผ่านการลดภาษีนำเข้า เพื่อส่งเสริมการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงการนำเครื่องมือทางเศรษฐกิจมาใช้ในบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ นอกจากนี้การที่ประเทศไทยแสวงหาการเป็นพันธมิตรกับกลุ่มบริกส์ไม่ใช่แค่การตัดสินใจทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นการเคลื่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระจายความร่วมมือ และยกระดับอิทธิพลของประเทศ ในระเบียบโลกที่กำลังก้าวสู่ความเป็นพหุภาคี การกระทำในมิติหนึ่ง ย่อมส่งผลกระทบต่ออีกมิติหนึ่งเสมอ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์โดยรวมของประเทศไทย
ชายแดนเดือด เบื้องหลังการละเมิดหยุดยิงและตัวช่วยที่ถูกกล่าวหา เรามาเริ่มกันที่รากเหง้าความขัดแย้ง ประวัติศาสตร์ที่ยังไม่จบ ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชามีรากฐานลึกซึ้งในความบาดหมางทางประวัติศาสตร์ และปัญหาการปักปันเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่ยุคอาณานิคม สนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี 1904 และ 1907 ทำให้พื้นที่ชายแดนจำนวนมากยังคงไม่ได้รับการกำหนดอย่างชัดเจน ก่อให้เกิดมรดกแห่งความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ จุดประทุสำคัญคือปราสาทขอมโบราณในศตวรรษที่ 11 เช่น ปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของข้ออ้างกรรมสิทธิ์ของทั้งสองชาติ ไม่เพียงแต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีความหมายทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งอีกด้วย ความขัดแย้งในปี 2008-2011 เหนือปราสาทพระวิหาร ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้พลัดถิ่นจำนวนมาก เป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนถึงประวัติศาสตร์ที่เปราะบางนี้ ความพยายามในการแก้ไขปัญหาซับซ้อนยิ่งขึ้นด้วยวิธีการทำแผนที่ที่แตกต่างกัน โดยกัมพูชามักอ้างอิงแผนที่ฝรั่งเศสเก่า ในขณะที่ไทยใช้แผนที่รายละเอียดของตนเอง นอกเหนือจากปัญหาทางเทคนิคแล้ว ความกลัวและอารมณ์ชาตินิยมที่ฝังลึก ซึ่งเกิดจากความกลัวการสูญสิ้นของกัมพูชาที่เชื่อมโยงกับความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรขอม และเรื่องเล่า ดินแดนที่สูญเสียของไทย เป็นอุปสรรคสำคัญในการหาทางออกที่มีเหตุผล อารมณ์เหล่านี้มักถูกนำมาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ความขัดแย้งจึงไม่ใช่เพียงข้อพิพาทเรื่องดินแดน แต่เป็นการปะทะกันอย่างลึกซึ้งระหว่างอัตลักษณ์ประจำชาติ และเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องยากโดยธรรมชาติ และอ่อนไหวต่อการบิดเบือนทางการเมืองอย่างยิ่ง ผู้นำสามารถระดมการสนับสนุนจากภายในประเทศได้อย่างง่ายดายโดยการปลุกกระแสความรักชาติ
เกี่ยวกับไฟปะทุ 2025 เหตุการณ์และผลกระทบ ความสงบที่เปราะบางตามแนวชายแดนได้พังทลายลงในปี 2025 ถือเป็นการสู้รบที่เลวร้ายที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาททำให้ไทยออกมาประท้วง จุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2025 เมื่อเกิดการปะทะกันช่วงสั้นๆ ที่สามเหลี่ยมมรกตใกล้จุดเชื่อมต่อ 3 ประเทศ คือไทยกัมพูชาและลาว ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวโทษอีกฝ่ายว่าเป็นผู้เริ่มการสู้รบในทันที หลังจากนั้นทั้งสองประเทศได้เสริมกำลังโครงสร้างพื้นฐานตามแนวชายแดน โดยกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังพลชั้นยอดและปืนใหญ่เข้าใกล้ชายแดน และไทยก็ตอบโต้ด้วยการเสริมกำลังเช่นกัน ความสัมพันธ์ทางการทูตถูกลดระดับ จุดผ่านแดนถูกปิด และกัมพูชาสั่งห้ามนำเข้าผลไม้และละครโทรทัศน์จากไทย การสู้รบด้วยอาวุธเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2025 ใกล้ปราสาทตาเมือนธม และขยายวงไปยัง 12 จุดตามแนวชายแดนพิพาท กองทัพทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธหนัก รวมถึงจรวด BM จำนวน 21 ที่ผลิตจากรัสเซีย และกระสุนปืนใหญ่จากกัมพูชา และเครื่องบินรบ F-16 ของไทยโจมตีเป้าหมายทางการทหารในกัมพูชา
ความขัดแย้งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้พลัดถิ่นจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 ราย และบาดเจ็บกว่า 130 ราย ในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิต 19 ราย โดยส่วนใหญ่เป็นพลเรือน รวมทั้งเด็กอายุ 8 ขวบ ขณะที่กัมพูชารายงานผู้เสียชีวิต 13 ราย ประชาชนกว่า 200,000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ชายแดน ซึ่งเน้นย้ำถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรมที่รุนแรง มีการเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข โดยมาเลเซีย และทั้งสองฝ่ายตกลงกันเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2025 การหยุดยิงครั้งนี้ได้รับอิทธิพลอย่างเห็นได้ชัด จากแรงกดดันทางเศรษฐกิจจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ซึ่งเตือนว่าจะไม่ทำข้อตกลงการค้ากับทั้งสองประเทศ หากการสู้รบยังคงดำเนินต่อไป ส่งผลให้มีการลดภาษีนำเข้าสินค้าจากทั้งสองประเทศ การยกระดับความรุนแรงอย่างรวดเร็วจากเหตุการณ์เล็กน้อย ไปสู่การขัดแย้งทางการทหาร รูปแบบเต็มรูปแบบที่ใช้อาวุธหนัก และกำลังทางอากาศ ซึ่งนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนจำนวนมาก และการพลัดถิ่น แสดงให้เห็นถึงความผันผวนอย่างรุนแรง ที่เกิดขึ้นจากข้อพิพาทชายแดนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข การที่เครื่องบินรบเข้ามาเกี่ยวข้องถือเป็นการยกระดับความรุนแรงของความขัดแย้งอย่างก้าวกระโดด เมื่อเทียบกับการปะทะกันในอดีต ซึ่งบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่สูงขึ้นของการบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคในวงกว้างขึ้น เกี่ยวกับการละเมิดหยุดยิง ข้อกล่าวหาและข้อเท็จจริง แม้จะมีการตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม 2025 แต่ข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดข้อตกลงก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยรายงานว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดการหยุดยิงไม่ถึง 24 ชั่วโมงต่อมา ในช่วงเย็นของวันที่ 29 กรกฎาคม และต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม โดยมีการยิงด้วยอาวุธเบาและระเบิดมือในพื้นที่ต่างๆ เช่น ภูมะเขือ ช่องคันม้า ปราสาทพระวิหาร ภูมะเขือและห้วยตามาเรีย กองทัพบกไทยประณามการกระทำเหล่านี้ว่าเป็นการละเมิดอย่างโจ่งแจ้ง และไม่เคารพพันธกรณีระหว่างประเทศ ซึ่งบ่อนทำลายความไว้วางใจและความพยายามในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ในทางกลับกันกัมพูชาปฏิเสธอย่างรุนแรงว่าไม่ได้เป็นผู้เริ่มการสู้รบ หรือละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยยืนยันว่ากองกำลังของตนได้ปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด และตอบโต้เพียงเพื่อป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมาย ต่อการรุกรานทางการทหารและการโจมตีด้วยอาวุธที่ถูกกล่าวหาจากฝ่ายไทย กัมพูชายังกล่าวหาไทยว่าดำเนินการรณรงค์บิดเบือนข้อมูล และละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยปฏิบัติการในเขตพลเรือน ในช่วงแรก รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ได้ลดทอนความสำคัญของการละเมิดที่รายงาน โดยชี้ว่าอาจเกิดจากทหารกัมพูชาที่ไม่มีวินัย
ความแตกต่างของเรื่องเล่าเหล่านี้บ่งชี้ถึงการทำสงครามข้อมูลอย่างชัดเจน ทั้งสองฝ่ายต่างควบคุมการเล่าเรื่อง และกล่าวหาอีกฝ่ายว่าเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือน การที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทย ต้องออกมาต่อสู้กับข่าวปลอม เช่น การปฏิเสธข่าวลือเรื่องการตัดศีรษะทหารไทย หรือการใช้สารเคมีชีวภาพ ยิ่งตอกย้ำถึงมิติของการทำสงครามข้อมูลในความขัดแย้งนี้ การที่ทั้งสองฝ่ายนำเสนอเรื่องราวที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สะท้อนให้เห็นว่าการควบคุมข้อมูลและอารมณ์สาธารณะ เป็นส่วนสำคัญของความขัดแย้งนี้พอๆกับการสู้รบทางกายภาพ
เกี่ยวกับตัวช่วยที่ถูกกล่าวหา เบื้องลึกทางภูมิรัฐศาสตร์ คำกล่าวอ้างของพลทกนกเนตรคเวสนะ อดีตรองแม่ทัพภาคที่2เกี่ยวกับตัวช่วยหรือผู้หนุนหลัง ที่ทำให้กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้น ได้นำไปสู่การตั้งคำถามถึงเบื้องลึกทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลทกนกได้เปิดเผยข้อมูลที่ได้รับจากเพื่อนว่า เพื่อนของสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา อยู่ในทีมที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่บุคคลนี้ อาจให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชา เพื่อแลกกับผลประโยชน์บางอย่าง ผลประโยชน์หนึ่งที่ถูกกล่าวถึง คือฐานทัพเรือเรียม ซึ่งเป็นประเด็นที่สหรัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากรายงานที่ว่าจีนร้องขอ ให้ใช้ฐานทัพแห่งนี้ เพื่อสร้างฐานทัพทหาร เพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของสหรัฐ สถานการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งทวิภาคี แต่เป็นหมากในกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่ขึ้น การสนับสนุนที่แข็งแกร่งจากจีนต่อกัมพูชา อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้กัมพูชากล้าที่จะยืนกรานผลประโยชน์ของตน นอกจากนี้ความขัดแย้งยังถูกนำมาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศของทั้งสองฝ่าย ตัวอย่างเช่น การที่สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้เปิดเผยการบันทึกเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ กับแพทองธารชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งเป็นความพยายามที่จะสร้างความเสียหายให้แก่รัฐบาลของเธอ โดยเชื่อมโยงเธอกับคำวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ของทักษิณชินวัตรและการโจมตีจากกลุ่มอนุรักษ์นิยม ต่อแผนการของรัฐบาลเพื่อไทย เช่นเรื่องเกาะกูด การออกกฎหมายคาสิโน และการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความนิยม และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซาและอาชญากรรมไซเบอร์ ในอีกด้านหนึ่งสื่อเวียดนามได้รายงานถึงขวัญกำลังใจที่ตกต่ำของทหารกัมพูชา ที่ประจำการใกล้ชายแดนไทย โดยระบุว่าพวกเขาไม่ต้องการสู้รบต่อ และรู้สึกเสียเปรียบไทยในทุกด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยี อาวุธ และการจัดระบบ
รายงานเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความปรารถนาของทหารกัมพูชา ที่ให้มีการหยุดยิง ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะไม่อยากเห็นเพื่อนร่วมรบต้องล้มตายในสงครามที่ไม่มีทางชนะ ข้อมูลนี้ตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ทางการ ที่กัมพูชาพยายามนำเสนอ และตอกย้ำถึงความซับซ้อนของพลวัตภายในกองทัพกัมพูชา นอกจากนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทย ยังคงต่อสู้กับข่าวปลอมที่แพร่หลายเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดน โดยได้หักล้างข้อกล่าวหาเท็จ เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย และตัดศีรษะทหารกัมพูชา หรือการเสียชีวิตของทหารไทยจำนวนมาก ซึ่งเน้นย้ำถึงการต่อสู้ในมิติของการทำสงครามข้อมูลที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับการสู้รบทางกายภาพ
เงินบาทในกระแส de-dollarization ความจริงหรือภาพลวงตา แนวโน้ม de-dollarization และ BRICS แนวคิด de-dollarization หมายถึงการที่ประเทศต่างๆ ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินสำรอง สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน หรือหน่วยในการคำนวณ แรงผลักดันหลักเบื้องหลังแนวโน้มนี้คือ นโยบายต่างประเทศที่โดดเดี่ยว และนโยบายเศรษฐกิจที่ผันผวนของสหรัฐ รวมถึงการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและจีน หลังการรุกรานยูเครน มีหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้เช่น สัดส่วนของเงินดอลลาร์ในทุนสำรองระหว่างประเทศ ทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็วในปี 2022 และ 2025 กลุ่ม BRICS ซึ่งเดิมประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ กำลังทวีความพยายามในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ เป้าหมายหลักของกลุ่มคือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ และพัฒนาทางเลือกใหม่ๆ เช่น ธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ หรือ New Development Bank และข้อตกลงสำรองฉุกเฉิน หรือ Contingent Reserves Arrangement หนึ่งในโครงการสำคัญคือ BRICS Pay ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินแบบกระจายศูนย์ ที่มุ่งอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินท้องถิ่น นอกจากนี้ธนาคารกลางทั่วโลก เช่นจีนและโปแลนด์ ยังเพิ่มการสะสมทองคำสำรองเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการพึ่งพาเงินดอลลาร์ และมีการส่งเสริมการค้าทวิภาคีด้วยสกุลเงินท้องถิ่น เช่น ระหว่างอาร์เจนตินาจีน จีน บราซิล อินเดีย มาเลเซีย และรัสเซียจีน BRICS ได้ขยายสมาชิกภาพ โดยเพิ่มอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในปี 2024 และอินโดนีเซียในเดือนมกราคม 2025 ประเทศไทยได้แสดงความสนใจในการเข้าร่วม BRICS โดยได้ยื่นใบสมัครในเดือนพฤษภาคม 2024 และได้รับการรับรองสถานะประเทศคู่ค้าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2025 การเป็นประเทศคู่ค้าของ BRICS เปิดโอกาสให้ไทยได้รับประโยชน์หลายประการ เช่น การกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ การกระจายความร่วมมือ การยกระดับอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ การเข้าถึงตลาดใหม่ๆ การลดความเสี่ยงทางการเงิน และการเสริมสร้างพหุภาคีนิยม อย่างไรก็ตามการเข้าร่วม BRICS ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เช่น ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ อธิปไตยของชาติ ความเป็นอิสระทางนโยบาย และการต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของกลุ่ม การเคลื่อนไหวเพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์นี้ เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดระเบียบโลกแบบพหุภาคี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปรับตัวทางเทคนิค แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ที่มีเป้าหมายเพื่อปรับสมดุลอำนาจทางการเงิน และภูมิรัฐศาสตร์ของโลก
บทบาทของเงินบาท เสถียรภาพและสภาพคล่อง ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ดำเนินนโยบายการเงินภายใต้กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อแบบยืดหยุ่น โดยมีอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว ภายใต้การจัดการ เป้าหมายหลักคือการรักษาเสถียรภาพราคา ในระยะปานกลาง พร้อมทั้งสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนเต็มศักยภาพ และรักษาเสถียรภาพทางการเงิน ธปท.พร้อมเข้าแทรกแซงตลาดอัตราแลกเปลี่ยนในกรณีที่เกิดความผันผวนมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดจากการไหลเข้าของเงินทุนเก็งกำไร เพื่อรักษาความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน USD THB ให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ มาตรการป้องกันการเก็งกำไรค่าเงินบาทของธปท.ประกอบด้วยการจำกัดสภาพคล่องเงินบาท แก่ผู้ที่มิได้มีถิ่นที่อยู่ หรือ non-residents หรือ NRs นะคะ การควบคุมการไหลเข้าของเงินทุน การติดตามบัญชี NRBA และ NRBS หรือ Non-Resident Baht for Securities และการห้ามทำธุรกรรม Non-Deliverable Forward หรือ NDF กับ NRs เสถียรภาพภายนอกของไทยเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนความแข็งแกร่งของเงินบาท นับตั้งแต่วิกฤตการณ์การเงินในเอเชียปี 1997 ถึง 1998 ประเทศไทยมีดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลมาโดยตลอด ซึ่งสะท้อนว่าเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามากกว่าไหลออก นอกจากนี้ประเทศไทยยังคงรักษาระดับทุนสำรองเงินตราต่างประเทศไว้ในระดับสูง เช่น ทุนสำรองทองคำอยู่ที่ 249,017.68 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนมิถุนายน 2025 และทุนสำรองระหว่างประเทศรวมอยู่ที่ 12,404.73 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยเหล่านี้รวมถึงอัตราเงินเฟ้อไทยในประเทศที่ต่ำ และสัดส่วนหนี้ต่างประเทศต่อทุนสำรองเงินตราต่างประเทศที่ต่ำกว่าประเทศตลาดเกิดใหม่อื่นๆ ส่งผลให้ดัชนีเสถียรภาพของไทยแข็งแกร่ง เงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และสกุลเงินของคู่ค้าหลักของไทย ในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา ซึ่งแข็งค่าขึ้นประมาณ 25-34% ซึ่งเป็นผลมาจากเสถียรภาพของประเทศทำให้เงินบาทเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับนักลงทุน อย่างไรก็ตาม เงินบาทที่แข็งค่าก็สร้างความกังวลต่อความสามารถในการแข่งขันของการส่งออก และลดความน่าสนใจของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ แม้ว่าจะส่งผลดีต่อผู้นำเข้าสุทธิก็ตาม ในด้านสภาพคล่อง ธปท.ได้ผ่อนคลายกฎระเบียบการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ในเดือนเมษายน 2022 เพื่อส่งเสริมการเคลื่อนย้ายเงินทุน ความยืดหยุ่น และลดต้นทุน เช่น การยกเลิกวงเงินสำหรับการให้กู้ยืมแก่บริษัทที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน และการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ รวมถึงการผ่อนคลายข้อกำหนดด้านเอกสารประกอบ ความแข็งแกร่งของเงินบาทเป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งรวมถึงนโยบายที่รอบคอบของธปท.และตัวชี้วัดเศรษฐกิจมหภาคที่มั่นคง ซึ่งช่วยเสริมสร้างความเสถียรภาพ และความน่าดึงดูดใจของสกุลเงิน
เงินบาทในกระแส De-dollarization ความจริงหรือภาพลวงตา แนวโน้ม De-dollarization และ BRICS แนวคิด De-dollarization หมายถึงการที่ประเทศต่างๆ ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินสำรอง สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน หรือหน่วยในการคำนวณ แรงผลักดันหลักเบื้องหลังแนวโน้มนี้ คือนโยบายต่างประเทศที่โดดเดี่ยว และนโยบายเศรษฐกิจที่ผันผวนของสหรัฐ รวมทั้งการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและจีน หลังการรุกรานยูเครน มีหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ เช่น สัดส่วนของเงินดอลลาร์ในทุนสำรองระหว่างประเทศทั่วโลก ลดลงอย่างรวดเร็วในปี 2022 และ 2025 กลุ่ม BRICS ซึ่งเดิมประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ กำลังทวีความพยายามในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ เป้าหมายหลักของกลุ่ม คือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ และพัฒนาทางเลือกใหม่ๆ เช่น ธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ หรือ New Development Bank และข้อตกลงสำรองฉุกเฉิน หรือ Contingent Reserve Arrangement หนึ่งในโครงการสำคัญคือ BRICS Pay ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินแบบกระจายศูนย์ ที่มุ่งอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินท้องถิ่น นอกจากนี้ ธนาคารกลางทั่วโลก เช่น จีนและโปแลนด์ ยังเพิ่มการสะสมทองคำสำรอง เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการพึ่งพาเงินดอลลาร์ และมีการส่งเสริมการค้าทวิภาคีด้วยสกุลเงินท้องถิ่น เช่น ระหว่างอาร์เจนตินาจีน จีนบราซิล อินเดีย มาเลเซีย และรัสเซียจีน บริกส์ได้ขยายสมาชิกภาพ โดยเพิ่มอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในปี 2024 และอินโดนีเซียในเดือนมกราคม 2025 ประเทศไทยได้แสดงความสนใจในการเข้าร่วมบริกส์ โดยได้ยื่นใบสมัครในเดือนพฤษภาคม 2024 และได้รับการรับรองสถานะประเทศคู่ค้า ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2025 การเป็นประเทศคู่ค้าของบริกส์เปิดโอกาสให้ไทยได้รับประโยชน์หลายประการ เช่น การกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ การกระจายความร่วมมือ การยกระดับอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ การเข้าถึงตลาดใหม่ การลดความเสี่ยงทางการเงิน และการเสริมสร้างพหุภาคีนิยม อย่างไรก็ตาม การเข้าร่วมบริกส์ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เช่น ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ อธิปไตยของชาติ ความเป็นอิสระทางนโยบาย และการต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของกลุ่ม การเคลื่อนไหวเพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์นี้ เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดระเบียบโลกแบบพหุภาคี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปรับตัวทางเทคนิค แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ที่มีเป้าหมายเพื่อปรับสมดุลอำนาจทางการเงิน และภูมิรัฐศาสตร์ของโลกค่ะ
เงินบาทในการซื้อขายทองคำและน้ำมัน ทองคำในประเทศไทยเงินบาทเป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดทองคำ ทองคำ1บาทเท่ากับ 15.244 กรัม หรือประมาณครึ่งหนึ่งของทรอยออนซ์ ร้านทองในประเทศกำหนดราคาตามที่สมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทยประกาศ ซึ่งไม่ใช่ราคาตามเวลาจริง ตลาดทองคำในประเทศมีสภาพคล่องสูง และมีส่วนต่างราคาซื้อขายที่มีประสิทธิภาพ ประมาณ 100 บาทต่อทองคำ1บาท อย่างไรก็ตาม ความบริสุทธิ์ของทองคำไทย 96.5%หรือ 23 กะรัต แตกต่างจากมาตรฐานสากล 99.99%หรือ 24 กะรัต ซึ่งอาจทำให้การขายต่อในตลาดต่างประเทศทำได้ยาก และอาจต้องลดราคา สำหรับนักลงทุนต่างชาติสามารถซื้อขายทองคำในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ผ่านบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ FCD กับธนาคารกรุงเทพ ซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทค้าทองคำที่เข้าร่วมโครงการ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของนักลงทุนต่างชาติ แต่ส่วนใหญ่ผ่านสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ไม่ใช่เงินบาทโดยตรงสำหรับการค้าทองคำระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีตลาดซื้อขายทองคำล่วงหน้าในสกุลเงินบาท หรือไทยบาท 10 Gold Futures บน TFEX แต่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของนักลงทุนต่างชาติในตลาดนี้ ดังนั้นข้อกล่าวอ้างที่ว่าโลกกำลังแอบใช้เงินบาทในการซื้อทองคำนั้น เกินจริงสำหรับการค้าทองคำระหว่างประเทศ เนื่องจากข้อจำกัดด้านมาตรฐานความบริสุทธิ์ และแนวโน้มที่นักลงทุนต่างชาติจะใช้บัญชี FCD ที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ น้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ ในระดับภูมิภาคมีความพยายามที่จะส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทยกำลังขยายกรอบการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินท้องถิ่น Local Currency Transaction Framework เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระค่าสินค้า บริการ การลงทุนโดยตรง และการลงทุนในหลักทรัพย์ด้วยสกุลเงินท้องถิ่น นี่เป็นก้าวที่เป็นรูปธรรมในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามบริษัทน้ำมันและก๊าซของไทยอย่าง PTTEP แม้จะรายงานรายได้เป็นเงินบาท 148.53 พันล้านบาท หรือ 4.43 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เอกสารที่ให้มาไม่ได้ระบุสกุลเงินที่ใช้ในการทำธุรกรรมน้ำมันและก๊าซระหว่างประเทศ ซึ่งบ่งชี้ถึงว่าแม้การรายงานทางการเงินจะเป็นเงินบาท แต่การทำธุรกรรมสินค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นจริงนั้น น่าจะยังคงเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยทั่วไปเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงเป็นสกุลเงินหลักในภูมิภาคอาเซียนบวก 3 สำหรับการค้าข้ามพรมแดน โดย 80-90% ของการส่งออกของอินโดนีเซีย เกาหลีและไทยยังคงใช้เงินดอลลาร์สหรัฐในการออกใบแจ้งเงิน เงินบาทไทยเป็นข้อยกเว้นที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นในการออกใบแจ้งเงินการส่งออก 20%ในปี 2018 แต่ก็ยังจำกัดเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นข้อกล่าวอ้างที่ว่าโลกกำลังแอบใช้เงินบาทในการซื้อน้ำมันในระดับโลกนั้น ไม่มีหลักฐานสนับสนุนที่ชัดเจน เงินดอลลาร์สหรัฐยังคงมีบทบาทสำคัญในการทำธุรกรรมสินค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศสำหรับบริษัทไทย แม้ว่าความพยายามในระดับภูมิภาคเพื่อส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่ถึงขั้นเป็นการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐในระดับโลกอย่างมีนัยสำคัญ การประเมินบทบาทของเงินบาทในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐจำเป็นต้องพิจารณาความแตกต่างระหว่างวาทศิลป์กับความเป็นจริงของการใช้เงินบาทในการค้าสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลก ซึ่งยังคงจำกัดอยู่มาก แม้จะมีความพยายามในระดับภูมิภาคก็ตาม สิ่งนี้ตอกย้ำถึงขีดจำกัดของการเข้าถึงเงินบาทในระดับโลก เนื่องจากลักษณะเฉพาะของตลาด และความโดดเด่นของเงินดอลลาร์สหรัฐที่ฝังรากลึกนั่นเองค่ะ
บทสรุปอนาคตของประเทศไทยในโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายและโอกาสที่สำคัญ 2 ประการ คือความขัดแย้งชายแดนที่ยังคงอยู่ และบทบาทที่กำลังพัฒนาของเงินบาทในภูมิทัศน์การเงินโลก ความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือความไม่มั่นคง ส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ และความปลอดภัยของสกุลเงินที่รับรู้ได้ ในขณะที่การจัดแนวทางเศรษฐกิจ เช่นการเข้าร่วมบริกส์ก็มีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญ
การที่สหรัฐใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจ เพื่อส่งเสริมการหยุดยิงชายแดน เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนนี้ สำหรับความขัดแย้งชายแดน การแก้ไขยังคงเป็นเรื่องยาก เนื่องจากความรู้สึกชาตินิยมที่ฝังรากลึก และการนำไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง การค้นหาข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระ และการเจรจาด้วยความสุจริตใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ความเป็นไปได้ที่ผู้เล่นภายนอกจะใช้ข้อพิพาทเหล่านี้ เพื่อผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ของตนเอง ยังคงเป็นความเสี่ยงที่สำคัญ การจัดการกับรากเหง้าของความขัดแย้งที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ และอัตลักษณ์ประจำชาติเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทุซ้ำๆซึ่งสามารถยกระดับความรุนแรงและนำไปสู่ผลกระทบด้านมนุษยธรรมที่รุนแรงได้ ในส่วนของเงินบาท แม้ว่าจะมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และมีความสำคัญในระดับภูมิภาคที่เพิ่มขึ้น เช่น ผ่านกรอบการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินท้องถิ่นกับประเทศเพื่อนบ้าน และสถานะประเทศคู่ค้าของ BRICS แต่บทบาทในระดับโลกในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินค้าโภคภัณฑ์หลักอย่างน้ำมันและทองคำยังคงจำกัด และส่วนใหญ่เป็นเพียงความปรารถนา ข้อกล่าวอ้างเรื่องการใช้เงินบาทอย่างลับๆ นั้นเป็นเรื่องที่เกินจริง ความพยายามอย่างต่อเนื่องในการส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นในระดับภูมิภาคเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ จากความโดดเด่นของเงินดอลลาร์สหรัฐที่ฝังรากลึก ประเทศไทยกำลังดำเนินอยู่ในโลกที่ซับซ้อน โดยต้องรักษาสมดุลระหว่างพันธมิตรแบบดั้งเดิมกับความร่วมมือใหม่ เช่น BRICS ความมุ่งมั่นในพหุภาคีนิยม และความพยายามในการกระจายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เป็นกลยุทธ์ที่รอบคอบในระเบียบโลกที่กำลังก้าวสู่ความเป็นพหุภาคี เสถียรภาพของประเทศ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง จะเป็นกุญแจสำคัญในการใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านี้ และลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น อนาคตของประเทศไทยจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการนำทางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ด้วยการทูตที่ปฏิบัติได้และความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก
ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลตามภาพที่เห็น